ต่อไปนะคะเราจะพูดถึง สิ่งที่ตุ๊กพูดว่า เป็นสิ่งแท้จริงที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของทุกคนที่เป็นผู้เชื่อ จริงๆถ้าคุณเป็นผู้เชื่อแล้วนะคะ หลังจากวันนี้นะคะสิ่งที่ตุ๊กจะพูดถึงคือจะสนิทเลยในชีวิตของคุณ และตุ๊กขอให้มันสนิท สนิทจริงๆเลยมันจะทำให้คุณโตได้เร็วขึ้นค่ะ ในบทในหนังสือโรมนะคะบทที่6 1 ถึง 14ค่ะ ถ้อยคำเขียนไว้ว่าและเราจะพูดอะไร นอกจากนี้ เรายัง จะอยู่ในความบาปต่อไปเพื่อที่พระคุณจะล้นหรือ ไม่แน่นอน คนที่ได้ตายกับความบาปแล้วจะเดินในความบาปต่อไปได้อย่างไร นี่ถูกตั้งคำถาม หรือคุณไม่รู้เหรอ หรือคุณไม่รู้เหรอ วันนี้คุณจะรู้ค่ะ หรือคุณไม่รู้เหรอ ว่าทุกคน ที่ได้รับบัพติศมาเข้าไปในพระเยซูคริสต์ ได้ถูกบัพติศมาเข้าไปในความตายของพระองค์ ดังนั้น เราถูกฝังกับพระองค์ผ่านบัพติศมาเข้าไปในความตาย เหมือนแบบพระคริสต์ ที่ถูกชุบขึ้นมาจากความตายโดยพระสิริของพระบิดา เช่นเดียวกัน เราก็จะเดินในชีวิตใหม่อันนี้ ภาพเป็นแบบนี้ค่ะ พระเยซู ถูกตรึงที่ไม้กางเขน เพื่อความบาปของมนุษย์ทุกคน พระองค์ยอมตาย พระองค์ให้ชีวิตของพระองค์ แล้วพระองค์ถูกตรึง ที่ไม้กางเขนที่เราเห็นนะไม้กางเขน เพื่อที่เราจะได้รับการรักษาเพื่อที่เราจะได้รับการอภัยบาป เพื่อที่การสาปแช่งจะถูกเอาออกไปจากชีวิตของเรา เพื่อที่ ความโศกเศร้าของเราจะถูกยกออกไปจากเรา เพื่อที่ อะไรที่ผูกมัดเราจะถูกปล่อยออกจากเรา พระองค์ไปที่ไม้กางเขนเพื่อสิ่งเหล่านี้เพื่อที่ เรา ไม่จะต้อง เข้าไปในการพิพากษาของพระเจ้า ตอนนี้คือเมื่อที่เราเข้ามาเป็นผู้เชื่อ เราจะต้องเข้าไปในตรงการงานที่สำเร็จแล้วเพราะว่าตอนที่พระองค์อยู่ที่ไม้กางเขนแล้วลมหายใจอันสุดท้ายของพระองค์ พระองค์พูดคำนี้มันสำเร็จแล้ว แปลว่าพระเจ้าให้เรารู้ว่า แค่เชื่อในเรา ถ้าคุณเชื่อในเรา เราจะให้อภัยบาป คุณทั้งหมดเลย และเราจะให้ชีวิตใหม่กับคุณ ชีวิตที่มันไม่อยู่ในความมืดแล้ว แต่มันจะเข้ามาอยู่ในความสว่าง ชีวิตที่ไม่อยู่ ในพันธนาการอีกแล้วแต่ชีวิตที่มีอิสรภาพ พระองค์บอกเข้ามาในการสำเร็จของอันนี้ เพราะว่าในข้อพระคัมภีร์ที่ทุกเพิ่งอ่านให้คุณเนี่ยคือว่าเราเมื่อที่เรารับบัพติศมา เราจริงๆในแท้จริงในฝ่ายวิญญาณคือว่า ตัวเก่าของเรา จะถูก มันจะเข้าไปอยู่ภายใต้ ใช่ไหมฮะ ภายใต้การกลับใจแล้วก็การที่ลบล้างบาป เราอยู่ภายใต้อันนั้นเมื่อที่เราลงน้ำ เราลงน้ำทันทีปั๊บเลยนะคะคุณไม่ต้องสงสัยเลยแล้วคุณจะไม่สงสัยด้วยคุณจะรู้ว่า ลูกได้รับอภัยบาปจากวันนี้ถอยหลังไปหมดแล้วแล้วพรุ่งนี้ ถ้าเกิดมีบาปเกิดขึ้นเราก็จะขออภัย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 แล้วก็เดินหน้าทุกครั้ง เพราะมันใช้เวลาที่จะปรับเข้ามาในการเดินของพระองค์ แต่พระองค์ให้อภัยเพราะบาปทั้งหมดของมนุษย์ทุกมนุษย์ ได้ให้อภัย ถ้าเขาเชื่อ จริงๆทุกคนได้รับอภัยบาปแล้วแต่ที่จะรับมันเขาก็ต้องเข้ามารับในพระองค์ มารับสัญญาอันนี้จากพระองค์ แต่เราต้องเข้าใจ ว่าเราถูกฝังแล้วกับพระองค์ผ่านทางบัพติศมาเข้าไปในความตาย เราจะได้รับการบัพติศมาเข้าไปในความตายของพระองค์เราจะร่วมกับพระองค์ บางทีทุกจะเห็นเนี่ยนะคะเวลาพระองค์ให้คนรู้อย่างแน่นอน เพราะว่าพระองค์จะให้บางคนนิมิตแล้วเราจะเห็น ที่แบบว่าพระองค์แบบ คุยกับเขาแบบหน้า เปลี่ยนวิธีที่ ลูกคิดนะ มาหาพระองค์ เราจะเห็นเขาเลยฮะแบบว่าจะเห็นไม้กางเขนวางอยู่แล้วพระเยซูก็ยังอยู่บนไม้กางเขนแล้วคนนั้นน่ะจะลงไปนอนบนไม้กางเขนแล้วก็เข้าไปอยู่ในพระองค์แล้วก็เป็นหนึ่งกับพระองค์เห็นภาพไหมคะ วันนี้ตุ๊กอยากจะให้คุณเห็นภาพอันนี้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม่ดีทุกสิ่งทุกอย่างที่ชั่วทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นบาปเข้าไปอยู่บนไม้กางเขนนั้นกับพระเยซู วันนี้เวลาคุณลงมาในน้ำนั้นน่ะ อยากให้คุณรู้ว่าตรงนั้นเกิดขึ้นแล้วคุณไม่ต้องกล่าวโทษตัวเองอีกต่อไปไม่ต้องหันไม่ต้องไปมองสิ่งเก่าแล้ว เพราะว่าถ้อยคำของพระเจ้าเขียนไว้ว่าดังนั้น ใครที่อยู่ในพระคริสต์ เขาเป็นการสร้างใหม่ ทุกสิ่งเก่า ล่วงไปหมดแล้ว ล่วงหายไป จริงๆมัน ไม่ใช่ล่วงหายไปมันตายแล้วมันไปแล้ว แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นใหม่ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นใหม่ หลังจากวันนี้ค่ะพี่น้อง คุณกระดาษสีขาวใหม่เลยค่ะ คุณอยากวาดภาพยังไงของชีวิตของคุณกับพระเจ้า ตามสบาย แต่ไม่ต้องกลับไปในที่เก่า เพราะที่เก่ามันมีกับกล่าวโทษอย่างเดียว เดินใหม่เข้าไปในตรงที่ใหม่วาดรูปใหม่ให้ตัวเองเลยฮะถามพระเจ้าพระเจ้า ในสายตาของพระเจ้าลูกเป็นแบบไหน ในสายตาของพระเจ้า พระเจ้าเห็นลูกแบบไหน ในห้องนี้ มีเจ้าหญิงเยอะ เจ้าชายมี 2-3 คนน่ะ แต่คุณเป็นเจ้าหญิง เพราะว่าคำว่าอิสราเอลแปลว่าเจ้าชายของพระเจ้า แปลว่าเมื่อที่คุณมาเป็นอิสราเอลแล้วในฝ่ายวิญญาณคุณเป็นเจ้าชายเจ้าหญิงของพระเจ้าเป็นลูกของกษัตริย์เหนือกษัตริย์ เอเมน นี่มันสิ่งตื่นเต้นนะคะพี่น้อง ค่ะ ดังนั้นเราถูกฝังกับพระองค์โดยผ่านทางบัพติศมาเข้าไปในความตาย เช่นเดียวแบบพระคริสต์ที่ถูกชุบขึ้นมาจากความตายโดยพระสิริของพระบิดา เช่นเดียวกันเราก็จะเดินในชีวิตใหม่ เพราะว่าเราได้เข้ามาเป็นหนึ่ง ในการตายของพระองค์ แน่นอน เราจะเข้ามาเป็นหนึ่งในการฟื้นของพระองค์ มันมีการฟื้นที่จะเกิดขึ้นอย่างแท้จริงนะคะวันนี้ มันมีการฟื้นขึ้นมาจากความตายค่ะเพราะตุ๊กอยากจะบอกให้คุณอาจจะไม่รู้สึกนะคะบางคนอาจจะรู้สึก ขึ้นอยู่ว่าพระเจ้าทำงานกับคุณอยู่ตรงไหนและหัวใจของคุณอยู่ตรงจุดไหน แต่คุณตุ๊กอยากให้คุณรู้เลยวันนี้คนเก่านั้นตายแล้วค่ะ จริงๆถ้าคุณเป็นเข้ามาเป็นผู้เชื่อแล้วเขาตายไปแล้ว แต่เขาอยากอาจจะไม่สนิทจนวันนี้ แต่คนเก่าเขาตายแล้ว ไม่ต้องไปสนใจเขา จริงๆฮะ คุณรู้กี่คนคนที่ถูกฝังเข้าไป ในดินแล้วหรือว่าถูกเขาตายไปแล้วอ่ะ เขาจะลุกขึ้นมาแล้วเขาพยายามที่จะแบบมีคำพูดอะไรออกมามีคำอ้างอะไรออกมาไม่มี ตายก็ตาย แล้ววันนี้คุณก็จะได้รับการฟื้นขึ้นมาจากความตาย ถ้าคุณเชื่อ แล้วก็เดินในคนใหม่นั้นเดินเลยฮะ แบบฉันไม่เอาคนเก่า เขาเหม็นเน่าอ่ะคนตายมักจะเหม็นเน่านะ ค่ะฮะ <laughs> ค่ะ ใช่ไหมคะ ศพมันเหม็นอ่ะ ให้มันสลายตัวของมันไปเอง เราเป็นคนใหม่เราไม่สนใจเราเดินในที่ใหม่ใครไม่เข้าใจเราเราไม่สนใจเพราะว่า เราลืมสิ่งเก่าๆไปแล้ว แต่เราเดินในชีวิตที่ใหม่เอเมน เอเมนโอเค ต่อไปนะฮะถ้อยคำบอกว่า รู้สิ่งนี้ว่าคนเก่าได้ถูกตรึงแล้วกับพระองค์ เพื่อที่กายของความบาป จะถูกลบออกไป และเราจะไม่ได้เป็นทาสให้กับความบาปอีกแล้ว เพราะว่าใครที่ตายแล้วก็ได้อิสรภาพจากความบาป ตอนนี้ถ้าเราตายกับพระคริสต์ เราเชื่อ ว่าเราจะมีชีวิตกับพระองค์ รู้ว่าพระคริสต์ ได้ฟื้นขึ้นมาจากความตายจะไม่มีวันตายอีกแล้ว แล้วความตาย จะไม่มีอำนาจเหนือพระองค์ เพราะว่าความตายที่พระองค์ได้ตายไปพระองค์ได้ตายให้กับความบาปครั้งเดียว ตลอดไป แต่ชีวิตที่พระองค์มี แล้วก็ดำเนินชีวิตอยู่พระองค์มีชีวิตเพื่อพระเจ้า พระองค์มีชีวิตเพื่อพระเจ้า แปลว่าคนใหม่ที่ฟื้นขึ้นมาเนี่ยเขามีชีวิตเพื่อพระเจ้าอย่างเดียว เขาไม่มีชีวิตเพื่ออะไรอย่างอื่นเลยแต่เพื่อพระเจ้าอย่างเดียว เพราะว่าชีวิตของเราเข้าไปอยู่ในพระเจ้านะเราถูกบัพติศมาจริงๆต้องทำเป็นหัวใจเราถูกบัพติศมาเข้าไปในพระเจ้า ในความรักอันยิ่งใหญ่ เช่นเดียวกัน ให้รู้ตนเอง ว่าเราตายแน่นอนกับต่อความบาป เราตายแน่นอนกับความบาป แต่เรามีชีวิตในพระเจ้าในพระเยซูคริสต์พระผู้เป็นเจ้าของเรา ดังนั้นอย่าให้ความบาป เป็นเจ้า เหนือ ตัวนี้ของเรา เมื่อที่เรา ให้ตัวนี้มาเป็นเจ้านะคะ มันจะสั่งเราแล้วมันจะมีตัณหา อย่าให้กายภาพของเราเป็นเครื่องมือของอธรรม เพื่อที่เราจะทำบาป อย่าให้กายภาพของเราเป็นเครื่องมือ ของการอาธรรมเพื่อที่จะนำเราเข้าไปในความบาป แต่ อุทิศตัวของเราให้กับพระเจ้า ให้เป็นผู้ที่มีชีวิตที่ฟื้นขึ้นมาจากความตาย แล้วก็ให้กายภาพของเรา เป็นเครื่องมือ ในสิ่งที่ ถูกต้องต่อหน้าพระเจ้า เพราะว่าความบาปจะไม่มีอำนาจเหนือคุณอีกแล้ว เพราะว่าคุณไม่ได้อยู่ภายใต้กฎแต่อยู่ภายใต้พระคุณของพระองค์ค่ะ เอเมน ในกาลาเทียบทที่2ข้อ20เขียนว่า เราถูกตรึงแล้วกับพระคริสต์ เราไม่มีชีวิตอีกแล้ว แต่พระคริสต์ อยู่ในเรา แล้วชีวิตที่เรามีวันนี้ในเนื้อหนัง เราดำเนินชีวิตนี้โดยความเชื่อในบุตรของพระเจ้า ผู้ที่รักเราแล้วให้ตนเองเพื่อเรา